อันนี้เป็นคลิปเก่านะคะทุกคน ไปปล่อยปลาเมื่อคราวที่แล้วลืมเอาลงนะ เพราะว่าคลิปมันมีเยอะมาก วันนั้นก็มีน้ำยังขังอยู่เลย ฝนตกเกือบลื่นเนี่ย อันนี้จะเข้าไปอยู่ข้างในวัด วัดญาณนะคะ สังวร สังวรารามวรมหาวิหาร เป็นวัดอารามหลวง
ถ่ายคลิปทีเดียวเลย
สวยงามมากนะคะ
จบ
ถ่ายข้างนอกไปแล้ว อันนี้คือจะเข้าไปดูข้างในจะเป็นประวัติของพระพุทธเจ้านะคะ
เอาเสียงออกเลย
ตั้งแต่ประสูติจนตรัสรู้และปรินิพพาน
เอาจะเปิดเพลงทำไม
เราโชคดีแค่ไหนที่เกิดมาอยู่ในพระพุทธศาสนาเนาะ ขอให้ทุกคนนะคะ ตั้งมั่นอยู่ในความดี ทำแต่ในสิ่งดีๆ อยู่ในศีล อยู่ในธรรมนะคะ
เอา
รักษาศีลห้านะคะ
เอาปิดแม่เสียงแม่
ถ้าเราสามารถรักษาได้หนึ่งข้อ
คนไทยอยู่
สองข้อ สามข้อ ตลอดชีวิต หรือเราทำได้ทั้งห้าข้อนะคะ ชีวิตเราจะเจริญรุ่งเรืองมากๆนะคะ จะเจอแต่สิ่งดีๆ จะเจอแต่ผู้คนดีๆนะคะ จะมีแต่โชคลาภเข้ามาหาคุณ คุณจะเจอคนดีๆนะคะ คนที่ไม่ดีนะ จะหายไปจากชีวิตเราโดยที่เราไม่ต้องลงมือทำอะไรเลยนะคะ การที่เราคิดดีพูดดีทำดีนะคะ ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะคือสิ่งดีๆนะคะ เป็นสัจธรรมนะคะ สอนให้รู้สัจธรรมความจริงของมนุษย์นะคะ ที่มีการเกิดแก่เจ็บตายนะคะ การเกิดทำให้คนเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเราเกิดมาแล้ว เราก็ต้องหมั่นทำความดี หมั่นสร้างสมความดีไว้นะคะ ความดีไม่มีขายเด้อพี่น้อง
เขาไม่เปิดข้างใน
อยากได้เฮ็ดเอาเองเด้อ
เออ
ถ้าความดีมีขาย
น้ำ
เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดแล้วแม่นบ่ เพราะฉะนั้นผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นได้ เหมือนเรากินน่ะ ใครกินคนนั้นอิ่ม ใครทำคนนั้นได้ เพราะฉะนั้นนะคะ
เอาก็วรวิหาร
อยากจะมีชีวิตที่ดี อยากจะเจอสิ่งดีๆนะคะ
สังวรวิหารน่ะ
หรือไม่ภายภาคหน้าพบหน้าเราเกิดมาอยากอยู่ในตระกูลที่ดีนะคะ
อันนั้นน่ะเหรอ
ก็ให้เรา
อ่านเลย
หมั่นสั่งสมบารมีสร้างสมบารมีตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้ ถ้าจิตเราสำนึกได้รู้ได้นะคะ เราเข้าถึงนะคะเราก็
ใจเย็นดีข้างในยังไม่เจอใจเย็น
จะ เริ่มต้น
ข้างในมันมีกินข้าวอยู่แต่ไม่รู้ถอนเงินได้หรือเปล่า
สิ่งใหม่ๆชีวิตใหม่ๆค่ะ
โอนได้หรือเปล่าหรือก็ไม่ใจเย็นอะไรเลย
ถ้าเรายังไม่พร้อมเงินไม่พร้อม ทุนทรัพย์ไม่มี เราก็สามารถโมทนาบุญ สาธุบุญกับคนที่เขาทำบุญนะคะ
ก็เกินไปเนาะ
เจอใครทำบุญนะคะ เจอใครทำทานนะคะ เจอคนที่เขาได้ดี
ยิ่งกับลูกอีก
ขึ้นบ้านใหม่มีรถใหม่ได้อะไรใหม่ๆแบบเนี้ย
นี่แหละลูกชาย คนโต
ให้เรารู้สึก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาดูข้างบนนะมันมีอะไร
ชื่นชมยินดีไปกับเขานะคะ เหมือนกับว่าเราได้รับ
เดี๋ยวมาไม่อุ้ยแม่มึงเอ้ย
เองนะคะการที่เรา ดีใจยินดีกับเขานะคะเราก็จะได้รับในสักวันหนึ่ง
จับดิเมื่อกี้เกือบล้ม
แต่ถ้าต่างกันนะกับคนที่รู้สึกอิจฉาริษยาเขานะคะ
ลื่นจังเลยอ่ะ
มันจะเป็นการปฏิเสธสิ่งนั้นคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าเขาจะคิดว่าคุณอ๋อ คนนี้ไม่อยากได้
เหมือนเรามาขโมยเลย เนาะ
คุณจะไม่อยากได้มันจะปฏิเสธของคุณไปเลยและชีวิตของคุณทำไมถึงไม่เจอสิ่งโชคดีอะไรแบบนั้นเลยเป็นเพราะคุณอิจฉาเขา เห็นบองามบอพี่น้อง ข้างในนะคะมีทุกอย่างเลย ตายแล้วไปไหน
เดี๋ยวให้ดูในนี้นิดนึง
ตายแล้วเราก็ไม่ได้อะไรไปคนเราเกิดมาเราก็มาตัวเปล่าเล่าเปลือยจริงไหม
เดี๋ยวดูในนี้นิดนึงก็หมดแล้ว
ตอนเราตายไปเราก็ไปแต่จิตวิญญาณของเราที่ พกเอาความดีหรือความชั่วของคนคนนั้นนะคะตามไปด้วยก็แค่นั้นแหละ
อ่านดิ ข้างบนอะ
เพราะฉะนั้นนะคะการที่เราแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันไปมันก็
มีตังเหรียญใส่เรือไว้ ตังเหรียญใน
ไม่เกิด
มีเหรียญ
กระเป๋า
ผลอะไร
สิบ
มี
เราเหนื่อย
ของตัวเองเหรอ
เราไม่มีความสุขเราทุกข์เพราะฉะนั้นนะคะให้เดินทาง
อ๋อถ่ายคน
ตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะคะเดินทางสายกลางอย่าไปตึงมากอย่าไปเคร่งมากอย่าไปเครียดมากให้เราเบาๆสบายนะคะ
ถ่ายวิดีโออยู่นะเนี่ย เออไปใส่ไว้ สองบาทพอดีเหรอ
สิ่งไหนเราทำมีความสุขเราก็ทำไปนะคะอยู่ใน ลู่ของเราอ่ะคือวิ่งหรือเดินหรือทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุขไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นนะคะถ้าเรามีความสุขความสุขของเราหรือความเบิกบานของเราไปทำให้คนอื่นเขาหมั่นไส้นั่นก็เรื่องของเขา
เออ นี่มาดูสมบัตินี่
เพราะว่าเขาอดเห็นเรามีความสุขไม่ได้มันไม่ใช่ปัญหาของเราแต่เป็นปัญหาของคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ
ตัวเอง
ยิ้มแย้มแจ่มใสในทุกๆวันมีความสุขในทุกๆวันนะคะมีความสุขในทุกขณะจิตให้ได้
เรือที่สาม เรือชีพ
ที่เขาขุดได้อะ
นะคะ
ไม่ใช่อ่านดูดิเรือมนุษย์มันมีสี่อย่างเนี่ย
อย่าลืมนั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตานะคะให้เป็นนิสัยนะทุกคนไปแล้วค่ะ
เขาสอนมนุษย์เนี่ย
เจอกันใหม่นะคะ
ที่สุดท้ายแล้วก็